ได้ลืมเก็บหลักฐานไว้ตวย สามขั้นตอนง่ายๆ สำหรับการซื้อประกันภัยครั้งต่อไป คนกลางโปร่งใส อุ่นใจ ได้สิทธิ์ครบ สายด่วน คปภ. 1186 Line Official @OICConnect คปภ. คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ
คุณกำลังเผชิญกับปัญหาหนี้สินอยู่ใช่ไหม อย่าเพิ่งหมดหวัง ทุกปัญหามีทางออก ธนาคารแห่งประเทศไทยมีคำแนะนำและข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ที่จะช่วยคุณจัดการหนี้ให้ถูกวิธี หากต้องการคำปรึกษาทางการเงิน โทร 1213 แล้วกดต่อ 99
เป็นหนี้ต้องแก้ไข เริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืน ย้ำอีกครั้ง ธนาคารแห่งประเทศไทย โทร 1213
รู้หรือไม่ว่าเหนือใต้เราเชื่อมโยงกัน ภาษาเจ๊เห หรือภาษาตากใบ เป็นภาษาถิ่นที่พูดกันในอำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส มีลักษณะเฉพาะตัวจากการผสมผสานระหว่างภาษาสุโขทัยโบราณ ภาษาใต้ และภาษามลายู ภาษาเจ๊เหจึงมีความโดดเด่นที่สำเนียงเนิบช้าและนุ่มนวล เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่กำลังเสี่ยงต่อการสูญหาย ภาษาเจ๊เหจึงสะท้อนได้ว่าแผ่นดินไทยเหนือใต้เป็นสายสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกัน ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม ความรัก ความเข้าใจ ความสามัคคี และความผูกพัน เป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างสันติสุขที่ยั่งยืน สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์
ขับขี่ปลอดภัย เมืองไทย ไร้อุบัติเหตุ ด้วยความปรารถนาดีจาก สวท.แพร่ FM 91 MHz
ทรงเสด็จสู่สวรรคาลัย ทรงสถิตในดวงใจทั่วหล้า เป็นสิริเพลิดแพร้วพระบุญญา กิตติคุณก้องหล้าผ่องอำไพ พระเมตตาดั่งสายธารอันใสส่อง ทรงปกป้องไพร่ฟ้าทั้งไกลใกล้ ทรงสร้างศิลปาชีพด้วยดวงใจ ทรงนำไทยทุกทิศงามตระการ จริยวัตรพระแม่ไทยงามสง่า เป็นแบบอย่างคู่ฟ้ามหาศรี น้อมรำลึกในพระคุณบารมี ทั่วธานีสรรเสริญสำนึกคุณ สิริกิติ์ นามก้อง เกียรติยศ ล้วนปรากฏความดีมิสงสัย ขอพระองค์ทรงสถิตสู่แดนชัย ด้วยสำนึกอาลัยนิรันดร์เทอญ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวทัศนี ดอนเนตร วัฒนธรรมจังหวัดแพร่ ข้าราชการ พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่
วิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ 91 MHz ให้ความรู้คู่ความสุข
ข่าวสารฉับไวใกล้ตัว บริการทันใจ ร่วมแรงร่วมใจงานบ้านงานบุญ ประกวดราคาโปร่งใส และติดตามสภาพอากาศประจำวัน โดยทีมข่าว สวทแพร่ FM 91 MHz สถานีข่าวดีของประชาชนคนเมืองแพร่
สวัสดีค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ขอเสนอข่าวท้องถิ่น ประจำวันพุธที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2569 โดยมีหัวข้อข่าวดังต่อไปนี้ ขนส่งจังหวัดแพร่เชิญชวนร่วมประมูลทะเบียนรถเลขสวยในหมวดอักษรกไก่นหนู กิจการก้าวหน้านำพารุ่งเรืองจำนวน 301 หมายเลข สาธารณสุขจังหวัดแพร่เตือนเฝ้าระวังโรคคางทูมระบาดในกลุ่มวัยรุ่นและคนทำงาน พาณิชย์จังหวัดแพร่เปิดรับสมัครผู้ขอใช้ตราสัญลักษณ์ GI สินค้าส้มโอขาวน้ำผึ้งเมืองลอง คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยกู้ยืมเงิน เบิกเกินบัญชีเพื่อสำรองสภาพคล่องทางการเงิน วงเงินไม่เกิน 400 ล้านบาท ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวค่ะ ขนส่งจังหวัดแพร่เชิญชวนร่วมประมูลทะเบียนรถเลขสวย หมวดอักษรกไก่ นหนู กิจการก้าวหน้านำพารุ่งเรือง จำนวน 301 หมายเลข นายสราวุธ ปานธิ หัวหน้ากลุ่มวิชาการขนส่ง รักษาการในตำแหน่งขนส่งจังหวัดแพร่เปิดเผยว่า สำนักงานขนส่งจังหวัดแพร่ได้เปิดประมูลทะเบียนรถเลขสวยของจังหวัดแพร่ในหมวดอักษร กไก่ นหนู กิจการก้าวหน้านำพารุ่งเรือง จำนวน 301 หมายเลข โดยเริ่มเปิดการลงทะเบียนและร่วมประมูลได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนถึงวันปิดการประมูล คือในวันเสาร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป สามารถทำการประมูลด้วยตนเองได้ที่โรงแรมแพร่นครา อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ และทางอินเทอร์เน็ต www.ทะเบียนรถ.com สำหรับการวางหลักประกันการประมูล คือเป็นเงินสด ณ สำนักงานขนส่งจังหวัดแพร่ ในวันเวลาราชการ หรือชำระเงินผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือชำระผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารตามใบแจ้งชำระเงินค่าหลักประกันการประมูลหมายเลขทะเบียนรถ ผู้ที่สนใจสามารถร่วมการประมูล และเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือสำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล กรณีเป็นนิติบุคคล หรือสำเนาหนังสือเดินทาง หนังสือมอบอำนาจ ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.ทะเบียนรถ.com หรือที่สำนักงานขนส่งจังหวัดแพร่ หรือสำนักงานขนส่งจังหวัดแพร่ทุกสาขา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สายด่วน 1584 ฝ่ายทะเบียนรถสำนักงานขนส่งจังหวัดแพร่ โทรศัพท์หมายเลข 063 248 3797 หรือ 054 652 540 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่เตือนเฝ้าระวังโรคคางทูมระบาดในกลุ่มวัยรุ่นและคนทำงาน นายนพรัตน์ วัชรขจรกุล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่เปิดเผยว่า ตามที่กรมควบคุมโรคได้ออกเตือนประชาชนในกลุ่มวัยรุ่นและคนทำงานที่เสี่ยงสูงป่วยด้วยโรคคางทูม ซึ่งโดยปกติในแต่ละปีจะพบผู้ป่วยโรคคางทูมในเด็กเล็กเป็นส่วนใหญ่ แต่ในปีนี้ได้พบว่า ผู้ป่วยจำนวนมากอยู่ในช่วงอายุเด็กโต วัยรุ่นและวัยผู้ใหญ่ อาการส่วนใหญ่ไม่รุนแรง และอัตราการเสียชีวิตต่ำ แต่มีการแพร่กระจายของโรคได้ง่าย ผ่านการไอจาม อาการของโรคคางทูม คือแก้ม ขากรรไกร บวมโต ปวดเวลาเคี้ยวหรือกลืน มีไข้ ปวดหัว อ่อนเพลีย วิธีการป้องกัน หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีการอยู่รวมตัวกันอย่างใกล้ชิด เช่น โรงเรียนประจำ หอพัก ค่ายทหาร ค่ายต่างๆ ให้สวมหน้ากากอนามัยเมื่อมีอาการเกี่ยวกับทางเดินหายใจ รักษาความสะอาดล้างมือบ่อยๆ สม่ำเสมอ หากมีอาการป่วยให้แยกตัวจากผู้อื่น และฉีดวัคซีน MMR ในเด็กเล็กผู้ปกครองต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้รับวัคซีนครบถ้วนตามเกณฑ์ วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ คนทำงาน หากไม่แน่ใจในประวัติ หรือฉีดวัคซีนไม่ครบ ควรรีบปรึกษาแพทย์ในทันที พาณิชย์จังหวัดแพร่เปิดรับสมัครผู้ขอใช้ตราสัญลักษณ์ GI สินค้าส้มโอขาวน้ำผึ้งเมืองลอง สำนักงานพาณิชย์จังหวัดแพร่ได้เปิดรับสมัครผู้ขอใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI สินค้าส้มโอขาวน้ำผึ้งเมืองลอง โดยเห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริมและคุ้มครองแหล่งที่มา รวมถึงการสร้างความเชื่อมั่นด้านคุณภาพของสินค้าท้องถิ่น ภายใต้ตราสัญลักษณ์ GI เพื่อผลักดันสินค้าให้สร้างชื่อเสียง และเพิ่มมูลค่าให้แก่จังหวัดแพร่ ทั้งนี้กรมทรัพย์สินทางปัญญาได้ประกาศขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ สินค้าส้มโอขาวน้ำผึ้งเมืองลองอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 3 มกราคม 2568 เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามขั้นตอนและกระบวนการที่ถูกต้อง รวมถึงเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ผลิตผู้ประกอบการในพื้นที่ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดแพร่จึงขอประชาสัมพันธ์การเปิดรับสมัครผู้ขอใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI สินค้าส้มโอขาวน้ำผึ้งเมืองลองให้ประชาชนทั่วไป กลุ่มผู้ผลิต ผู้ประกอบการ หรือเครือข่ายที่เกี่ยวข้องได้รับทราบโดยทั่วกัน ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม และยื่นเอกสารหลักฐานเพื่อขอใช้ตราสัญลักษณ์ GI ได้ ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2569 กรมท่าอากาศยานประกาศขยายระยะเวลาการรับสมัครสอบคัดเลือกบุคคลเพื่อเลือกสรรและจัดจ้างเป็นลูกจ้างทุนหมุนเวียน ในตำแหน่งนายช่างโยธาปฏิบัติงานที่ท่าอากาศยานแพร่ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจได้สมัครเข้ารับการคัดเลือกได้อย่างทั่วถึงมากยิ่งขึ้น เดิมมีการกำหนดปิดรับสมัครไปในวันที่ 14 มกราคม 2569 ซึ่งกรมท่าอากาศยานได้พิจารณาขอขยายระยะเวลาการรับสมัครออกไปจนถึงวันที่ 23 มกราคม 2569 ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่กรมท่าอากาศยาน คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย กู้ยืมเงินเบิกเกินบัญชี เพื่อสำรองสภาพคล่องทางการเงิน วงเงินไม่เกิน 400 ล้านบาท โดยให้กระทรวงการคลังค้ำประกันเป็นระยะเวลา 3 ปี ตามข้อเสนอของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แก้ไขปัญหาผลกระทบการขาดทุนต่อเนื่อง ช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมในประเทศ โดยเมื่อวันที่ 13 มกราคม 2569 ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีการระบุสาเหตุสำคัญจากสถานการณ์ ซึ่งในปี 2568 ยอดจำหน่ายผลิตภัณฑ์นม ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ขณะที่ต้นทุนการผลิตได้ปรับตัวสูงขึ้น ส่งผลให้องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยจำเป็นต้องรับซื้อน้ำนมดิบจากเกษตรกรเพิ่มขึ้น เฉลี่ยวันละ 55 ตัน จากเดิมวันละ 367 ตัน เพื่อพยุงรายได้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม ทำให้ผลการดำเนินงานขาดทุนอย่างต่อเนื่อง โดยในช่วงตุลาคม 2567 ถึงกันยายน 2568 มีผลขาดทุนสะสม 403 ล้านบาท ทั้งนี้แผนการกู้ยืมเงินเบิกเกินบัญชีดังกล่าวบรรจุไว้ในแผนการบริหารหนี้สาธารณะประจำปีงบประมาณ 2569 คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติไปเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2568 โดยสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลัง และสำนักงบประมาณเห็นชอบหลักการ พร้อมมอบหมายให้กระทรวงการคลังได้พิจารณาวิธีการกู้ เงื่อนไขรายละเอียดค้ำประกันตามความเหมาะสม ขณะเดียวกันสำนักงานพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เห็นควรให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมถึงองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยนำความเห็นของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปพิจารณาจัดทำแนวทางในการช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมและผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมโคนมอย่างเป็นระบบ ด้านสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเห็นว่าการดำเนินการดังกล่าวเป็นไปตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนด และไม่เป็นการสร้างภาระผูกพันต่อคณะรัฐมนตรีชุดถัดไป จึงสามารถดำเนินการได้ ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีได้เน้นย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินมาตรการฟื้นฟู ปรับโครงสร้างการดำเนินงาน ควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหานมล้นตลาด เพื่อสร้างเสถียรภาพให้กับอุตสาหกรรมโคนมไทย และดูแลเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมอย่างยั่งยืนในระยะยาว
ข้าพเจ้านายธนัท ใจเคลื่อนประสงค์นิกรชาวแพร่ ขอร่วมแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้งแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างแห่งความเสียสละ ความเมตตา และความห่วงใยที่มีต่อคนไทยทุกคน ข้าพเจ้าขอน้อมนำแนวทางของพระองค์มาเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานเพื่อประชาชนและประเทศชาติต่อไป
ดิฉัน นางสาวนวรัตน์ชักชวน นักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานชำนาญการ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานแพร่ ขอแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้ง ต่อสมเด็จพระพันปีหลวง พระองค์ทรงสนับสนุนการสร้างงานหัตถกรรม สร้างงานสร้างอาชีพให้กับประชาชนชาวไทย ดิฉันขอสืบสาน ต่อยอดและพัฒนาทักษะอาชีพให้กับคนรุ่นหลังต่อไป ขอบคุณค่ะ
ฟ้าหลั่งรินน้ำตาฟ้าสลัว แดดมืดมัวทั่วหล้าเมื่อแม่สิ้น พระเมตตาน่าชมห่มแผ่นดิน ดับแสงรินเหลือเพียงรอยอาลัย ทรงเป็นแม่แห่งแผ่นดินถิ่นสยาม ทรงงดงามด้วยเมตตาน่าเลื่อมใส ประหัตหลอมรักราชให้รวมใจ พระหทัยทรงโอบไว้ในทุกคน พระกรุณาดุจสายธารชโลมหล้า พระเมตตาเคยห่มคลายหายหนาวสั่น ราษฎร์ทั้งผองหมองเศร้าสุดจาบัน ขอเทิดขวัญแม่ไทยในดวงใจ เก้าแผ่นดินเย็นร่มเพราะบารมี 93 ปีพระชนม์ล้ำเลิศศรี ขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคี สถิตที่กลางใจไทยทุกดวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า สำนักงานคณะกรรมการกำกับ และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยจังหวัดแพร่
นายกย้ำให้ประชาชนยึดหลักไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนป้องกันสแกมเมอร์
ขอให้ความมั่นใจนะครับว่ารัฐบาลจะให้ความคุ้มครองผู้แจ้งเบาะแสอย่างเต็มที่และอยากจะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าให้แจ้งในช่องทางที่มีอำนาจหน้าที่โดยไม่รอช้าเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการได้อย่างทันท่วงทีและถูกต้องตามกฎหมายขอให้พี่น้องประชาชนได้ยึดหลักเพียง3ข้อก็คือไม่เชื่อไม่รีบและไม่โอนซึ่งจะช่วยให้เรามีสติพิจารณาอย่างรอบคอบและจะป้องกันการถูกล่อลวงได้
รวมพลังคนไทยต้านภัยสแกมเมอร์นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี
กฎหมายง่ายจังแค่ฟังก็เข้าใจโดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนนายทุนหน้าเลือด
โอ้ยกลุ้มใจจังฉันไม่มีเงินไปส่งดอกเสี่ยปล่อยเงินกู้
อ้าวแล้วแกไปกู้เงินเสี่ยเข้ามาเท่าไหร่ล่ะ
ฉันกู้มา 10,000 แต่เสี่ยคิดดอกเบี้ยฉัน10% ต่อเดือนฉันหาเงินจ่ายไม่ทันเสี่ยเขาก็บอกว่าคนอื่นๆที่มากู้เสี่ยเขาก็คิดดอก20%ต่อเดือนทั้งนั้นฉันก็เลยพูดอะไรไม่ออกไม่รู้จะบอกเสี่ยเขาว่ายังไงเลย
กฎหมายว่าไว้การปล่อยเงินกู้จะต้องคิดดอกเบี้ยไม่เกิน15%ต่อปีหรือคิดเป็นร้อยละ 1.25 ต่อเดือนนะคะและยิ่งใครที่ปล่อยให้กู้เงินทำเป็นธุรกิจถือว่าเข้าข่ายมีความผิดตามกฎหมายทวงถามหนี้พ.ศ.
2558 แต่ถ้ามีการจดทะเบียนการประกอบธุรกิจทวงถามหนี้ชัดเจน ก็ถือว่าไม่ผิดกฎหมายนะคะ แต่ต้องมาดูกันที่ว่าดอกเบี้ยในการกู้ยืม หากเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด มีโทษปรับเงินถึง 500,000 บาท จำคุกไม่เกิน 5 ปี หากใครที่เจอนายทุนปล่อยเงินกู้ในลักษณะเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนด หรือประกอบอาชีพโดยไม่ได้จดทะเบียน สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่ศูนย์ปราบปรามการปล่อยเงินกู้และทวงหนี้นอกระบบ โทร 1135 และหากใครตกเป็นเหยื่อเงินกู้นอกระบบ สามารถขอคำปรึกษาได้ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศค่ะ
ไปไปลูกเร็วเข้า พี่จะพาไปสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเอง ช้าไม่ได้แล้ว ดอกเบี้ยจะทับแกตายอยู่แล้ว
หากสงสัยเรื่องกฎหมาย หรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 นะ <laughs> จะบอกให้
มาติดตามพยากรณ์อากาศจากสถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่ประจำวันพุธที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2569 ประเทศไทยอุณหภูมิสูงขึ้น 1-3 องศา กับมีหมอกในตอนเช้า แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวบริเวณประเทศไทยตอนบน ส่วนในภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้า เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และภาคใต้ตอนบนมีกำลังอ่อนลง ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกบางในบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงขึ้น 1-3 องศา อุณหภูมิต่ำสุด 13-16 องศา อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศา บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-10 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณจังหวัดแพร่อากาศหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศา ทัศนวิสัย 0.1 ถึง 9 กิโลเมตร คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 30 องศา อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 15 องศา บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 9 องศาเซลเซียส วันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18 นาฬิกา 3 นาที วันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6 นาฬิกา 54 นาทีค่ะ จบการนำเสนอข่าวท้องถิ่น ขอเชิญชวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 พิรุณพรแสงสร้อย อ่าน